สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันที่ช่องมาดามบีอีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้มาดามขอฝากเครดิตเข้ามา 10,000 บาทนะอ่ะถ้าอยากให้เล่น bet เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็เริ่มไต่ไปที่ bet 50 บาทแล้วกันนะ เกมนี้อยู่ในค่าย PG นะคะ โอ้โห เข้าฟรีเลยอะ เข้าฟรีเกม bet 50 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย เกมไพ่นกกระจอกนะคะ มีทั้ง Mahjong Ways 1แล้วก็ Mahjong Ways 2เรารีวิวบ่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น Mahjong Ways 2นะ ถ้าใครอยากตามตามได้เลยนะคะ เป็นเกมที่ไม่สามารถซื้อ free spin ได้นะ เราต้องลุ้นนะคะ ลุ้นเข้าฟรีเกมเองแบบนี้ แต่รอบนี้โหดมากๆโอ้โห ไป โอ้โห เริ่มกันที่ bet เบาๆนะคะ ถ้าเล่นได้แบบนี้ก็เดี๋ยวรอบหน้าเราจะปรับ bet ขึ้นไป bet 50นะ ขอปังๆหน่อยจ้า โอ้ยพูดถึงก็มาเลยนะคะโอ้ยทำไมไม่ได้ ไม่เชื่อมนะคะ ไม่เป็นไร
东园一点红。
เออ ปังๆแบบนี้ เอาแถวแรกไม่มาเฉยเลย ตัววายดีมากนะคะ ลายตัววายดีมากเลยอ่ะ แต่ว่าแบบ ไม่ได้ต่อนะ อุ้ย เออ 600เออ มาสักทีสิ ยังได้ต่อเนื่องนะคะ
二条。
นี่ไง นี่ไงคูณ10ต่อต่อเลยนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้แล้วนะ โอ้โห bet ตั้ง50อ่ะ มันต้องได้ประมาณนี้สิ นี่ไงมาแล้วนะคะ รอบนี้ 4,029 บาทค่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งรอบฟรีนะ ไปต่อกันเลยค่ะ โอ้โห 440
东园一点红。五条。五条。
เข้าฟรีตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะ ก็แตกหมื่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตมาแบบนี้นะคะ 5,465 เพราะว่าเราได้ติดตัวแพงเลยนะเมื่อกี้แล้วก็คูณ10คูณ10เลยนะคะ โอ้โห ปังมากๆเลย เดี๋ยวขอเพิ่ม bet อีกหน่อยแล้วกันนะ 16,950 ค่ะ ขอเพิ่ม bet ไป สำหรับใครที่ ได้เยอะขนาดนี้ก็ควรพอนะคะ ไม่ต้องต่อเลยนะ อ่ะ ดูหน่อยละกันว่ามี bet เท่าไหร่บ้าง bet 100เหรอ ไม่เอา เอา bet 200ไปเลยแล้วกันนะคะ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว ไป bet 200 บาท ลุ้นกันเลย โอ้ย นะ เข้าฟรี bet 200ค่ะทุกคนเข้าฟรี bet 200เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นฟรี bet 200กัน มาเลย วันนี้เกมนะคะโหดมากเข้าฟรีบ่อยมากๆเลยนะคะไปตามกันได้เลยเพราะว่าเล่น
5条3筒。
ถ้าใครเล่นแล้วไม่เคยได้นะคะลองเปลี่ยนช่วงเวลาเล่นดูบางคนชอบเล่นช่วงเย็นๆนะเลิกงานมาแล้วก็มานั่งเล่นกันอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะโอ้ย 21,600 อันนี้เรามาลองเล่นช่วงเช้านะก็ประมาณนี้เลยแตกไป 30,000 แล้ว bet 200อ่ะมันก็ต้องได้เนาะ 32,439 บาทโอเคอีก9รอบฟรีลุ้นกันต่อเลยนะคะ
东园一点红。
มาดิช็อตนี้ 1,080 โอ้โหอีก8รอบไปต่อเลยค่ะ
东园一点红。2条。2条。
ขอไว้โหดๆหน่อย โอ้โห 8,640 โอ้เสียดายแถวแรกนะคะเกือบได้ตัวสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย ไม่รู้นะคะมันเป็นไพ่นกกระจอกนะคะเขาก็จะมีชื่อของเขาถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะ อาจจะเรียกตัวสีเขียวสีแดง3จุด5จุดไปอะไรนะคะให้มันง่ายขึ้นตอนนี้อยู่ที่ 43,640 บาทแล้วค่ะยังเหลืออีก4รอบฟรีนะ
5条。
จบรอบไปเรียบร้อยค่ะรอบนี้โหดมากๆนะคะโชคดีที่ปรับ bet ขึ้นไปแล้วเข้าฟรีเกมพอดี 44,960 บาทนะคะรับรางวัลกันไปเลย สำหรับใครนะคะก็ที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์คลิปให้ด้วยนะคะก็ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะพูดบ่อยมากๆเลยนะคะตอนนี้อยู่ที่ 65,000 แล้วค่ะได้กำไรแล้วก็หวานเจี๊ยบกันไปเลยนะคะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ